ทำไมร้านสะพานบุญยังขายพานพุ่มเทียนทั้งที่ 1. แทบจะไม่ได้มีคนรู้จักเลย 2. จุดไฟจริงก็ไม่ได้ 3. การเก็บรักษาใช้พื้นที่เยอะมาก วางซ้อนทับกันไม่ได้ไม่เหมือนพวกเทียนแท่ง 4. การขนส่งลำบาก เพื่อนๆเห็นรูปนี้ไหมคะ รูปนี้เป็นรูปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ โดยชาวบ้านผู้มีฝีมือมาออกร้านขายพุ่มเทียนช่วงใกล้เทศกาลเข้าพรรษาจากหนังสือที่ฝรั่งเขาถ่ายเอาไว้นะคะ แสดงว่าพุ่มเทียนมีตั้งแต่สมัยก่อนรัชกาลที่ 5 ค่ะ ลองไปดูรำพันพิลาปของท่านสุนทรภู่กวีเอกสี่แผ่นดินก็ได้กล่าวไว้ถึงพานพุ่มเทียนด้วยนะคะ โดยหนึ่งในคำกลอนนั้นมีคำว่าพุ่มสีผึ้งค่ะ นั่นก็คือพุ่มเทียนนั่นเองค่ะ จึงสันนิษฐานได้ว่าพานพุ่มเทียนนั้นมีตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยค่ะ ผ่านมาจนถึงตอนนี้ รัชกาลที่ 10 แล้วนะคะ ถามว่ามีคนรู้จักพุ่มเทียนมากน้อยแค่ไหน ตอบได้เลยค่ะว่าแม้แต่ร้านสังฆภัณฑ์ด้วยกัน บางร้านยังไม่รู้จักไม่เคยขายเลยค่ะ ร้านสะพานบุญจึงอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งดีงามของคนไทยเอาไว้ให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสลองดูภาพข่าวในพระราชสำนักนะคะ จะเห็นรูปในหลวงถวายพานพุ่มเทียนนะคะ จะมีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 แล้วก็มีพระบรมวงศานุวงศ์หลายๆ พระองค์เลยนะคะ ที่ถวายพุ่มเทียนค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เคยถวายพานพุ่มเทียนลองดูนะคะ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน วัฒนธรรมอันดีงาม พุ่มเทียนของเราจะได้คงอยู่คู่เมืองไทยตลอดไปค่ะ